สำหรับ EP ที่ 5 นะครับ ก็ ผ่านมาจะครึ่งทางแล้ว หลายๆคนก็คงเริ่มว่ายและเริ่มคล่องแล้ว ตอนนี้เราจะเริ่มมาเจาะลึกในเรื่องของการว่ายฟรีสไตล์นะครับฟรีสไตล์เนี่ยมันมีหลายแขนงมาก
ใช่
ว่ายได้หลายเทคนิคมาก EP นี้เราจะมาหากันว่าวิธีการว่ายแบบไหนที่เหมาะสำหรับคุณมากที่สุดนะครับไหนโค้ชอี้ลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
อือฮึ ใช่
เกริ่นๆคร่าวๆว่าว่ายฟรีสไตล์มีหลายแบบมีแบบไหนบ้างแล้ว
ใช่
มันเป็นยังไง
ก็คืออย่างที่พี่การพูดมานะคะและการเราว่ายฟรีสไตล์อ่ะเราก็จะมี stroke ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ เฉพาะตัวหรือฟรีสไตล์มันก็มีเทคนิคที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ละ stroke ของแต่ละคนมันก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่เราจะยกมา3ตัวอย่างอันที่เป็นใหญ่ๆนะคะก็จะมี shoulder driven hip driven แล้วก็รูปแบบ hybrid ค่ะซึ่ง3รูปแบบนี้มันก็จะใช้ เทคนิคที่แตกต่างกัน stroke ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แบบเห็นได้ชัดเลยอะค่ะแล้วก็ จะคือเราก็จะมาทดสอบเพื่อว่า ดูว่าใน3 stroke อันใหญ่อันเนี้ยค่ะอันไหนที่จะเหมาะกับตัวเรามากที่สุด ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละสไตล์ในการว่ายฟรีสไตล์เนี่ย มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ใช่ค่ะ
นะครับมันขึ้นอยู่กับทั้งสรีระร่างกายขึ้นอยู่กับแรงแขนกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มาลองกันทุกอย่างเลยแล้วเราจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่เลยค่ะ